สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เทศกาล Team of the Year ใกล้จะมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คืนนี้ อี เอ ได้เปิดให้โหวตนักเตะการ์ด Team of the Year เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้ามาโหวตกันได้เลยนะ แล้วก็อาจจะสร้างทีมแบบ prediction ของตัวเอง แล้วถ้าอยากให้ใครได้เนี่ยก็มาไล่ๆโหวตกันนะครับ เขาจะมีให้โหวตทั้งทีมชาย และก็ทีมหญิงเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆว่ามีตัวอะไรเข้าชิงบ้าง แล้วผมจะโหวตใครบ้างนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนคนไหนสนใจ จะเข้ามาโหวตเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การโหวตอันนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับว่าเดี๋ยวลองไปโหวตกันดูเนาะสนุกๆนะครับ ส่วนการ์ด Team of the Year เนี่ยจะมาประมาณวันที่ ยี่สิบ ผมไม่แน่ใจวันที่เป๊ะๆนะ แต่ประมาณวันที่ ยี่สิบ สิ้นเดือนนี้มาแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็น rate สูงๆนะ อาจจะมีสอง trait ทุกตัวนะครับ แต่จะมาไม่เยอะอย่างทีมชายก็จะมา สิบเอ็ด ตัว ทีมหญิงก็จะมา สิบเอ็ด ตัวนะครับ ก็จะคัดมาแค่ตำแหน่งละ สาม ตัวเท่านั้นกองหน้า สาม กลาง สาม หลัง สี่ ประตู หนึ่ง แบบนี้เลย แต่ก็อาจจะมีนักเตะพวกที่เป็นนักเตะเข้าชิงที่ขึ้นโหวตวันนี้อาจจะมีการ์ดเป็น Team of the Year Honorable Mention พวกที่เกือบได้แบบเข้าชิงใกล้ๆมากๆ อาจจะมาเป็น stat เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม อะไรเงี้ยแต่พวกทีวางจริงๆก็คงจะสตาร์ทที่ เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด อะไรเงี้ยครับซึ่งตึงมากๆแน่นอน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะได้นะครับโดยการที่โหวตอันนี้ส่วนใหญ่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันอิงจากอะไร มันก็เหมือนจะอิงจากปีที่แล้วเป็นส่วนใหญ่นะถ้าเอาผมถ้าผมเล่นมาหลายปีส่วนใหญ่จะอิงจากปีก่อนก็คือผลงานของฤดูกาลที่แล้วนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วภาค ยี่สิบสี่ เนี่ย The King Lionel Messi เนี่ยได้ฟุตบอลโลกนะครับในปีที่แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่ามันนับปีนี้ไหมเพราะว่าปกติ Team of the Year เวลามันจะมามันจะมาประมาณกลางๆปีแบบนี้ก็คือบอลกำลังจะจบครึ่งฤดูกาลพอดีเนาะมันอาจจะนับเป็นพศ สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้นะเออมันอาจจะนับเป็นแบบพศ สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่มกราไปจนถึงธันวาหรือเปล่าเพราะงั้นมันก็จะนับของปีนี้ไปด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่า อี เอ มันใช้การคัดสรรอะไรของมันซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกับบัลลงดอร์แล้วก็ไม่ได้ตรงกับยูฟ่าคัพอะไรต่างๆนะก็เป็นแบบเกม อี เอ บางทีมันก็ใส่ตัวที่มันอยากใส่มาก็ก็ด้วยแล้วก็รวมถึงความ popular ของแต่ละคนบางทีก็ไม่ได้ฟอร์มทั้งหมดถ้ามีแฟนคลับไปเยอะก็อาจจะโหวตชนะมีการ์ดมาก็ได้ก็โหวตสนุกๆไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่มากนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีใครบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปโหวตกันเลยหรือเพื่อนๆคนไหนจะช่วยกันคอมเมนต์ก็ได้ว่าให้เลือกตำแหน่งละตัวเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าใครจะมาอ่ะเผื่อส่งรูปมาให้ดูไม่ได้ขอตำแหน่งละตัวแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกของผมด้วยนะว่าผมของใครบ้างแต่สำหรับเพื่อนๆของผมขอตำแหน่งตัวกองหน้าหนึ่งกลางหนึ่งหลังหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวดูกันว่าเพื่อนจะถ่ายถูกกันไหมนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับมาดูกันเลยครับเพื่อนๆผมก็จะเริ่มจากตำแหน่งเนาะขอไล่มาจากตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วกันว่ามีใครเข้าชิงบ้างนะครับดูจากตรงนี้เพื่อนๆน่าจะพอเห็นเนาะรูปเล็กนิดนึงนะทุกคน นะครับคนแรกที่เป็นผู้รักษาประตูที่เข้าชิงก็จะเป็นอีมี่มาเตเนสนะครับจากแอสตันวิลล่านะอีมี่ก็ผลงานกับวิลล่านะครับแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนด้วยเนาะโคปาอเมริกาโดนารุม่านะครับจากปารีสแซงต์แชร์แมงโกเบิลจากดอร์ทมุนด์นะครับกูลาซี่จากทางด้านทีมอาร์เบไลป์ซิกนะครับไมค์เมยองจากเอซีมิลานอูไนไซมอนจากทีมชาติสเปนและผลงานแชมป์ยูโรแล้วก็แอตเลติกบิลเบาแล้วคนสุดท้ายก็จะเป็นเดียโก้คอสตานะครับเท่านี้นะเดี๋ยวให้ดูให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่โหวตกันนะครับมาที่ defender กันบ้างนะครับก็จะมีโจสโกกาดิโอนะครับจากแมนซิตี้วิลเลียมซาลิบาจากอาร์เซนอลนะครับเวอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลแทนเล็กซานเดอร์อาร์โนจากลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับลูเบนดิอาสจากแมนซิตี้มาควินยอสจากปารีสนะครับซิงโก้จากโมนาโกนี่เป็นแบ็คขวานะคนนี้นะครับกิวาโดจากเลเวอร์คูเซนโจทันท่าจากเลเวอร์คูเซนแล้วก็ฟิมโปจากเลเวอร์คูเซนเหมือนกันนะครับโอ้โหมากันรัวๆนะเลเวอร์คูเซนสุดยอดเลเวอร์คูเซนเป็นแชมป์ไร้พ่ายปีที่แล้วนะครับถึงแม้ปีนี้ฟอร์มจะไม่แรงเหมือนเดิมอ่ะแต่ก็นับหมดครับพวกนี้ก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆนะครับปีที่แล้วก็มีการ์ด Team of the Season กันเยอะจริงๆจะอิงจากการ์ด ที เอส ปีที่แล้วก็ได้นะผมพอจำได้อยู่ว่าใครติดการ์ดทีมนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นอ่ะผมว่าก็นับมาทีม ที วาย ปีนี้ด้วยนะครับฟิมปงท่ากิวาโดเนี่ยแน่นอนนะครับคิมมิชจากบาเยิร์นนะครับมิดเดิลสตาร์ตัวนี้อยู่ทีมชาติเยอรมันด้วยนะตอนยูโรก็เล่นนะครับอยู่ทีมสตุ๊ตการ์ดนะเตโอเฮอร์นันเดสจากเอซีมิลานเบรเมอร์นะครับจากยูเวนตุสนะครับดิมาโก้จากอินเตอร์แล้วก็บรองกิโรโนตัวนี้ปีที่แล้วไม่ได้อยู่นาโปลีนะผมไม่จำนะมันอยู่ทีมอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับติดไปด้วยนะบาสโซนี่จากอินเตอร์นะครับเดนเน่คาวาฮาจากเรอัลมาดริดลูดิเกอร์จากเรอัลมาดริดแล้วก็คนสุดท้ายเป็นมิเกลกูเตเลสจากจีโรนานะครับซึ่งปีที่แล้วจีโรนาก็ฟอร์มดีเนาะและตัวนี้เด่นเหมือนกันมีการ ที เอส เข้าด้วยนะครับมาดูมิดฟิลเดอร์กันบ้างนะครับก็จะนำทีมมาโดยโรดี้นะครับโรดี้แน่นอนอยู่แล้วนะบัลลงดอร์ซึ่งผมคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไงพวกนักเตะที่ได้นักเตะบัลลงดอร์มีการ์ด ที วาย แน่นอนไม่ว่าเพื่อนๆจะอยากโหวตหรือไม่โหวตนะผมว่าไงโรดี้ก็ได้อยู่แล้วอันนี้จองไปที่นึงแล้วส่วนคนอื่นเดี๋ยวคุยกันอีกทีนะครับแน่นอนนะพาเมอร์นะครับจากเชลซีโอเดกาเดแคนไรท์จากอาร์เซนอลนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับจากแมนยูวิทินยาจากบารีนะครับคามาร่าคนนี้อยู่ทีมแบนนะเพื่อนๆเซโกวาตัวนี้ก็เล่นดีนะปีที่แล้วนะครับของลิวส์แล้วก็แก๊งเลเวอร์คูเซ่นมาอีกสองคนตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟอร์ลันเวิร์ดซึ่งมีโอกาสออกเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเวิร์ดปีที่แล้วเล่นดีมากนะครับปีที่แล้วคือแบกเลเวอร์แชมป์ไร้พ่ายเลยมีโอกาสติดเหมือนกันนะแต่คือก็อย่างที่ว่ามันได้แค่ตำแหน่งละสามตัวเนาะคือมันใครก็ได้อะต้องรอดูผลคะแนนกันนะครับกันดิชาก้าจะมามุเซล่าจากบาเยิร์นนะครับยูเลียนบลันจากดอร์ทมุนด์ปีที่แล้วก็เล่นดีครับบลันนี่ซาวิซีบอนจากไลป์ซิกก็เด่นเหมือนกันครับฮาคานชนาโลกูนะครับชาวเดเคทเลสปีที่แล้วน่าจะอยู่มิลานแล้วตอนนี้อยู่อตาลันตานะครับติดมาด้วยนะปาโลดิบาล่าจากโรม่านะครับอโซลินี่นะครับจูดเบลลิงแฮมฟาเฟเดจากเรอัลมาดริดแล้วก็มีนิโก้วิลเลียมอีกด้วยนะครับจากทีมชาติสเปนปีที่แล้วนี่ก็ยูโรนี่ก็คือโคตรซิ่งเลยนะครับมีโอกาสติดเยอะเหมือนกันนะต้องไปลุ้นกันนะครับแล้วก็จะมีเปรดี้เดนี่โอโมนะครับจากบาร์เซโลนาซึ่งโอโมก็เล่นดีกับสเปนเนาะพอแชมป์โลกเปรดี้ก็ด้วยนะนี่ก็นับเหมือนกันนะแต่จริงๆผมไม่ได้บอกหมดว่าผลงานอะไรเนาะเพราะว่ามันเนี่ยมันจะเยอะเกินนะบางคนแล้วกันนะอเล็กซ์เบน่าจากเบียริลนะครับสบีเมนดี้นี่ก็ที่เป็นคนนี้เล่น ผมจำไม่ได้ว่าคนนี้เล่นกับยูโรหรือเปล่าแต่ซูบิเมนดี้เนี่ยไปด้วยอยู่ในทีมยูโรชุดแชมป์นะครับดิมาเรียอัลดาเซรีนะครับนักเตะทีมชาติซาอุนะแล้วก็เอ็งโกโลกองเต้คนสุดท้ายนะครับมาดู attacker กันบ้างคนแรกก็จะเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่ได้เข้าชิงมานะซาร่าอย่างเงี้ยแบบปีที่แล้วจะไม่ได้แชมป์แต่ปีนี้ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลมาแรงจริงโอกาสที่แบบด้วยความ hype ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่คิงซาร่าจะได้นะผมคิดว่านะก็เดี๋ยวไปลองลุ้นกันนะครับแล้วก็จะมีอย่างเจ้าหนูซาก้านะครับเพื่อนๆนะโฟเดนนะจากแมนซิตี้ปีที่แล้วก็ฟอร์มดีครับโคตรโคตรโหดตัวแบกเลยก็มีโอกาสนะโอลิวัตกินนะครับจากวิลล่านะครับซอนฮึงมินจากสเปอร์บัตลี่บาโคล่านะครับจากปารีสนะโจนาธานดาฟิดจากลิวปีที่แล้วก็เล่นดีครับยิงเยอะอยู่เดมเบเล่นะครับจากปารีสนะลากาแซดจากลียงปีที่แล้วนั่นมันดาวซันโวของของลียงเลยนะก็เล่นดีอยู่แฮร์รี่เคนนะครับโอ้โหนี่ยิงเยอะมากโอกาสก็ยังมีครับมามูชจากแฟรงก์เฟิร์ตนี่ตัวนี้ปีนี้แรงไงในนับปีนี้ด้วยแน่ๆแล้วแหละในมามูชปีนี้คือยิงกระจายนะในบุนเดสนะกูลาซี่ตัวนี้ปีที่แล้วนี่น่าจะอยู่กับสตุตการ์ดหรือเปล่ายิงเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้อยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วนะครับอุนดาปีที่แล้วนี่ก็เล่นเยอะปุ๊บสตุตการ์ดได้ที่สามครับเพื่อนๆปีที่แล้วอ่ะใช่สตุตการ์ดได้ไป ยู ซี แอล เลยนะครับโอเพนด้าลูอิสโอเพนด้านี่กองหน้าตัวหลักในไอดีหลักผมเลยนะเนี่ยเออมันอาจจะคือเพื่อนๆโหวตไปก่อนนะคือมันไม่ติด Team of the Year สัตว์เก้าห้าเก้าหกก็จริงแต่ขอให้ตัวที่เราชอบเหมือนมันไปติด mention ก็ได้อ่ะลอตาโรมาติเนสนะครับนี่ปีที่แล้วอินเตอร์ก็เล่นดีมากๆนะครับเวลาโฮวิกนะครับจากยูเว่นะลุกแมนนี่เป็นไงปีที่แล้วตาลันต้านี่เป็นแชมป์ยูโรป้าใช่ไหมครับอืมลุกแมนในตัวแบกเลยนะเนี่ยปูลิซิกนะครับตูราวนะจากอินเตอร์นะครับคาวิชาคราสเคเลียดอบบิกปีที่แล้วอยู่กับจีโรนานะตอนนี้อยู่กับโรม่าแล้วนะวินี้โอ้โห วินี้มันนอนมาเลยแหละจริงจริงๆยาวมาก็เหมือนกันนะมามีโอกาสติดเยอะนั่นมันเลือกไม่ได้นี่ไงมันทับตำแหน่งกันนี่ไงมันมีตัวหน้าจะได้เยอะเลยอะลาฟินยากับยามานี่ก็คือบาซ่าคู่นี้เล่นดีมากเลยนะทั้งทั้งคู่โดยเฉพาะลาฟินยาปีนี้คือแบบเป็นกัปตันแล้วด้วยแบกอยู่เอ็มบัปเป้มาไงเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็ไม่แน่นะเอ็มบัปเป้ติดมากี่ปีติดแล้วก็ไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะตั้งแต่ น่าจะห้าปีติดแล้วมั้งสำหรับเอ็มบัปเป้อะปีนี้ผมว่าโอกาสที่มันจะหลุดอะผมว่าถ้าเป็นปีไหนก็ปีนี้แหละโอกาสที่มันจะหลุดผมว่ามีแล้วปีนี้นะ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันเลวานดอฟสกี้นะครับจากบาร์เซโลนานะครับอองตวนกรีซมันวิกตอร์เคียวเคเรสนะครับที่ฟอร์มดีสุดๆเลยคริสเตียโนโรนัลโดลีโอเนลเมสซี่ว้าวพี่โดพี่เมสมาผมว่าถ้าเกิดพี่โดพี่เมสติดขึ้นมานะผมว่ามันต้องติดสักคนหนึ่งอ่ะผมผมมีความรู้สึกว่าติดเพราะว่ามันจะมีคือทีมหนึ่งมีสิบเอ็ดคนก็จริงแต่ว่ามันจะมีผู้เล่นคนที่สิบสองด้วยครับ popular vote เพื่อนๆเข้าใจว่าสมมติจากสิบเอ็ดคนแล้วมันจะมีคนที่สิบสองที่คะแนนแบบว่าอาจจะไปแพ้ตรงกองหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคัดจากทุกตำแหน่งมาแล้วมีคนที่สิบสองอยู่ซึ่งก็อาจจะมีโอกาสไปออกไปเป็นพวกแบบตัวมหาชนอย่างเช่นคริสเตียโนโรนัลโดเมสซี่อย่างเงี้ยมักจะได้ Twelve Man อยู่บ่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการ์ดตัวอย่าง Team of the Year กันในปีที่ผ่านมาก่อนดีกว่าครับ อันนี้คือ Team of the Year ประจำปีที่แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นปีที่แล้วก็พอจะจำได้แหละ แต่ว่านี่ผมอยากให้เพื่อนๆดูกันว่าใน stat มันจะโหดขนาดไหนที่บอกว่า Team of the Year มัน hype ขนาดนั้นน่ะ มันจะขนาดไหน นี่ปีที่แล้วจะเป็นเรตติ้งประมาณนี้เลยนะครับเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์เมสซี่นะครับที่ชนะ สาม คนแนวรุกนะครับตรงกลางปีที่แล้วก็จะเป็นโรดี้จูดแล้วก็เดบรอยนะ ก็อันนี้เป็นปีที่มาดริดคว้า สาม แชมป์ด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยอาร์เจนตรงนี้ที่ที่เมสคว้าบัลลงดอร์เห็นไหมแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับเตโอวานไดนะครับอลิซอนเดียสแล้วก็ฟิมปงนะ อันนี้ของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของปีที่แล้วคือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด คนแล้วก็พี่โดคนที่ สิบสอง นะครับ ของทีมหญิงก็จะประมาณนี้นะ ให้ดูแบบผ่านๆนะครับ เดี๋ยวคู่ทีมหญิงผมคงจะไปโหวตเลยแหละ คงไม่ได้พาไปดูทั้งหมดนะเนี่ยปีที่แล้วจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูของฟีฟ่ายี่สิบสาม กันด้วยนะครับว่า ยี่สิบสาม ก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่ปีนี้จะเป็นปีที่เบนเซม่าคว้าบัลลงดอร์เนาะ ใช่ครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะแฮกิมี่มิลิตาบูตัวฟันไดเตโอเดบอยโมดิเนี่ยเปเป้เมสซี่ก็ติดมาด้วยนะครับ คนผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของปีฟีฟ่ายี่สิบสาม คือเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยจะมีเรตติ้งโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ของภาค ยี่สิบสอง จะเป็นประมาณนี้นะครับ ดูเอ็มบัปเป้นี่โหยเดือดจริงๆ เก้าสิบเจ็ด <coughs> ในวัน เก้าสิบแปด นะ ปีนี้เป็นปีที่เชลซีคว้า ยู ซี แอล ครับเพื่อนๆจอร์จินโยติดนะครับกองเต้ติดนี่เห็นไหมเชลซีมา สอง คนนะครับเนี่ยคันเซโลเดบรอยมาคุณยอร์ดนาดิอาสฮากิมี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Team of the Year เพื่อนจะพอเห็นภาพว่าเนาะว่าไอการที่เราจะโหวตโหวตกันเนี่ยมันจะโหดประมาณไหน ซึ่งก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าจะมาใน อีกสิ้นเดือนนี้นะครับถึงเวลาไปโหวตกันแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเริ่มโหวตเลยนะ เอาแบบที่หนึ่งนะผมจะโหวตแบบแรกก่อนก็คือ แบบที่ผมคิดว่าน่าจะออกนะ เอาแบบผม prediction ไม่สนใจว่าผมชอบนะ เอาแบบผมคิดว่าถ้าแบบเนี้ยผมคิดว่ามา แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเดาถูกไหม เออนี่น่าจะสนุกดีนะครับ คนที่ผมคิดว่าชนะตำแหน่งผู้รักษาประตูสำหรับผมนะ ถ้าผมให้ผมเลือกสักคนหนึ่งอะเหรอ ผมเอาอีมี่ว่ะ มันไม่รู้จะเอาใครแล้วจริงเลือกยากมากเลย ส่วนกองหลังผมว่าเบอร์กิลฟันไดกินไปที่เองแล้วแน่นอน แล้วก็ โอ้ โหเตโอผมว่าน่าจะได้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเตโอมันจะเด่นมากกว่าปีที่แล้วนี่ไม่แน่ใจเลย แต่ถ้าแบบเอาจากความเป็นไปได้ส่วนใหญ่มันมักจะติดคือเตโอมันติดมาหลายปีแล้วไงเห็นปะเนี่ยน่าจะ สอง ปีติดแล้วที่เตโอติดนะครับ ซึ่งปีนี้ไม่รู้อ่ะแล้วผมแดนนี่คาวาฮาต้องได้แน่นอนครับสำหรับทางขวานะครับส่วนตำแหน่งสุดท้ายของกองหลังเหรอ ผมให้ My Boy โรสลอยซาลิบาแล้วกัน ผมว่ามันจะได้มันก็เหมาะสมมันก็อาจจะได้มั้งหรือไม่มีแชมป์อะไรก็เหอะ ไม่แน่ไม่แน่ ผมขอไว้ตัวหนึ่งแล้วกัน อ่ะมาที่มิดฟิลด์กันดีกว่านะครับโรดี้แน่นอนนะครับ กินไปที่อิงแลนด์นะสำหรับบังดอของเรานะครับ ก็โอ้โหยากมากเลย ผมให้หนูจูดแล้วกันครับ ปีที่แล้วฟอร์มดีมากๆส่วนตำแหน่งสุดท้ายเหรอ ผมให้เวิร์ดแล้วกันตัวสุดท้ายสำหรับแนวรุกเหรอ เอาแบบว่าคิดว่ามาแน่ๆเลยใช่ไหมวีนี้แน่นอนนะกินไปที่หนึ่งแล้ววีนี้กินไปหนึ่งแล้วผมว่าคิงซาร่าน่าได้ว่ะปีนี้ ฟอร์มตอนนี้มันกำลังมาเหลืออีกหนึ่งละสล็อตสุดท้ายผมให้พี่โดเลยดีกว่าจบพี่โดยิงเยอะปีที่แล้วอ่ะนะ ผมว่าพี่โดไม่มาตรงนี้ก็มาสิบสองอ่ะผมว่ามันต้องมาสิบสองสักคนหนึ่งอ่ะอ่ะผมจะกดโหวตแล้วนะเพื่อนๆนี่คือทีมของผมเป็นแบบนี้เลยนะแคปภาพนี้ไว้นะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันตอนที่มันออกว่าผมจะเดาถูกหมดหรือเปล่านะครับประตูเป็นแอนติเนสนะคู่หลังเป็นซาลิบาฟานไดนะครับแบ็กซ้ายเตโอแบ็กขวานี่คาวาฮาวนะครับกลางก็จะเป็นจูดโรดี้ฟารันเวิร์ดนะครับแนวรุกก็จะเป็นวินิคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมกด submit โหวตตรงนี้ไปเลยโอเคอ่ะเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะโหวตอีกทีนึงนะผมขอโหวตอีกทีมนึงแบบว่าเอาแบบใจรักอย่างเดียวผมปีแล้วผมก็โหวตแบบนี้เอาแบบใจรักล้วนๆไม่สนใจว่า เผื่อจะได้ช่วยเพิ่มคะแนนโหวตไปเผื่อน้องจะได้กันผมจะได้โหวตเพิ่มเอาไว้แล้วโหวตกี่ครั้งก็ได้นะแต่ผมไม่รู้มันจะนับให้หรือเปล่านะประตูผมไม่มีใครรักเลยวะ <laughs> ประตูไม่รักใครทั้งนั้นอ่ะอ่าประตูผมให้ตัวนี้แล้วกันนะใจรักอ่ะมันเซฟลูกจุดโทษโหดดีปีที่แล้วอ่ะผมจำได้ดิโก้คอสตาเนี่ยเออเออใช่ใช่ใช่อ่ะใจรักก็ต้องใจรักมาซาจิบาหนึ่งแล้ว กินไปก่อนนะหนึ่งที่ปิมปง อ่ะไปปิมปงอ่าเตโอมันจะจะซ้ำมาดิเตโอพอแล้วมั้งนี่ยังหาคนดีกว่าเตโอไม่ได้ว่ะเพื่อนๆตรงเนี้ยแต่กองหลังผมให้อีกตัวหนึ่งใจรักมันก็ยังเป็นฟันนะอยู่มันไม่มีมันก็อยากให้เป็นเซตนี้มาอยู่อะคือมันก็เลือกเป็นตัว meta ด้วยไงมัน meta หมดเลยในเนี้ยคือแบบเก่งในเกมทั้งนั้นเลยอะเซตเนี้ยอ่ะกองกลางก็แน่นอนนะอันนี้ง่ายมากเลยนะครับ ง่ายมากเลยนะถ้าใจรักเนี่ยนี่ใจรักนะไม่เกี่ยวนะอย่าอย่าอย่างนี้นะใจรักนะบอกก่อนอืมตำแหน่งสุดท้ายเหรอโอ้โหยังให้เวิร์ดเหมือนเดิมว่ะแนวรุกนะครับอ่ะใจรักไปใจรักซาก้าลงไปแล้วหนึ่งก็ยังเป็นพี่โดอยู่ดีอ่ะส่วนตำแหน่งสุดท้ายของผมมันเหรอลามีนแล้วกันเออแต่มันจริงๆมันลงฝั่งนี้ได้นะมันไม่มันไม่ได้ตรงตำแหน่งนะเพื่อนๆไม่ได้ว่าแบบขวาสองตัวไม่ได้นะบางทีมันยังเอากองหลังมาสี่ตัวยังเคยเลยเพราะว่าเหมือนพวกแบ็คมันมีใครชนะโหวตอะไรอย่างเงี้ยครับมันนับรวมกันหมดนะบางทีอาจจะเป็นปีปีปีอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับอันนี้ก็ทีที่สองที่ผมโหวตไว้นะครับอ่ะต่อไปจะไปโหวตการ์ด Team of the Year หญิงกันบ้างนะครับเพื่อนๆกดมาตรงโหวต Team of the Year ตรงนี้ได้เลยนะ Team of the Year หญิงเราคงไม่ต้องทำความรู้จักกันเนาะบางคนก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่เคยดูเธอเล่นกันเท่าไหร่หรอกเคยดูตอนที่มันแข่งโอลิมปิกทีนึงแล้วก็ไปดูไฮไลท์บ้างแบบทีมตึงๆนะครับส่วนใครเก่งไม่เก่งเนี่ยก็ดูตามสถิติในเกมเอาอันนี้เราไม่ต้องซีเรียสเนาะสำหรับนักเตะหญิงนะครับเอาเป็นว่าเราอยากให้ใครมาเราก็โหวตไปประตูปีนี้เหรอหืมมีแต่การ์ดย่อยทั้งนั้นเลยอ่ะประตูอ่ะเอาใครมาก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ติดเลยจริงๆผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันนะว่าเอาตัว meta เลยไหมล่ะเอาแบบเก่งๆปีที่แล้วผมก็โหวตตาม meta ที่ผมนึกว่าตัวไหนจะเก่งซึ่งปีที่แล้วพวกตำแหน่งแบ็คมันโหดเว้ยพวกผู้หญิงตัวแบ็คกันแม่งตึงจัดเลยปีที่แล้วผมก็โหวตคู่นี้ไปเนี่ยบาชาคาชาหลุยเนี่ยคือแม่งเล่นในเกมแม่งตึงจัดเลยซึ่งปีนี้ไอ้กวินตัวนี้ก็น่าจะตึงเนี่ยตัวแบ็คเนี่ยไอโอก้านี่ก็ตึงปีที่แล้วเนี่ยผมเล่นการน้องมันอยู่เนี่ยไอ้สามคนนี้คือจี๊ดทั้งหมดเลยนะผมโหวตแต่แบ็คเลยแล้วกันนี่แบ็คหมดเลยตัวนี้แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายแบ็คซ้ายตัวนี้แบ็คขวาคนเดียวอุ้ยกูกองกลางมีตัวโหดๆนี่กองกลางนี้เลือกยากนะนึกว่าของผู้หญิงจะเลือกยากนะจริงๆของของผู้หญิงจะเลือกง่ายนะไม่ของผู้หญิงก็เลือกยากเหมือนกันครับบัลลงดอร์ไอตาน่าวันมาติแล้วมันมันบัลลงดอร์หญิงนะครับมันน่าจะได้แหละคืออเล็กเซียก็มีโอกาสสูงครับเพราะถือว่าเป็นนักนักเตะหญิงที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ครับถึงแม้จะไม่ได้คว้าบัลลงดอร์แต่ว่า เขาก็เขาก็เป็นนักเตะหญิงที่มีถ้วยรางวัลบัลลงดอร์สองสมัยเหมือนกันปูเตลาก็ยังเหมาะสมอยู่นะ แต่มีคนบอกเหมือนกันว่าเธอเจ็บเยอะนะ ไม่รู้ปีนี้ยังเจ็บอยู่หรือเปล่านะ แต่ปีที่แล้วก็ติดมานะ ใน Team of the Year นะครับอ่าสล็อตสุดท้ายของกองกลางผมจะให้กับรอตแมนละกัน เพราะว่ารอตแมนจริงๆมันอยู่ปีกนะ แต่ทำไมมันมาโชว์ตรงนี้ก็ไม่รู้ ผมอยากได้การรอตแมนมีจรวดเร็วๆสักตัวหนึ่งเอาผมจะไว้ตรงนี้แล้วกันไม่ต้องซีเรียสเรื่องตำแหน่งนะเพื่อนๆเหมือนเดิม <laughs> โอเคกองหน้าฮันเซนอุ้ย ฮันเซนปีที่แล้วก็ติดครับ นี่ผมจำได้นะฮันเซนเธอก็มีโอกาสสูงนะอีซาวมาตัวนี้ก็ตึงครับ ปีที่แล้วนี่เล่นดีมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นดาวซัลโวตัวหนึ่งเลยนะของบาร์ซ่าหญิงนะครับแต่สมิธก็เป็นแบบขวัญใจผมเหมือนกันนะอ่ะผมให้สมิธแล้วกันอ่ะจบนี่คือบทหญิงของผมนะครับ อันนี้คือผมว่าโอกาสที่จะออกแบบที่ผมพูดเหรอ ถ้าเป็นผมคิดว่าจะมีประมาณสักห้าตัวที่ผมคิดว่ามาแน่ๆเซตนี้อาจจะชัวร์แนวรุกอะและกลางตัวนี้สองคนนี้ผมว่ามา แต่ตัวนี้ผมว่าไม่รู้ แนวรับก็เหมือนกัน อันนี้ไม่ชัวร์แนวรับนี้ไม่ชัวร์เลยโหวตโหวตตามใจล้วนๆเลยนะครับอันแล้วกดส่งโหวตไปนะ อย่าลืมเข้ามาโหวตกันนะเพื่อนๆนี่ครบหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วทำแค่นี้กิจกรรมจริงๆเพื่อนๆโหวตกันอาจจะแป๊บเดียวก็ได้แต่ผมอะก็คุยเล่นไปเรื่อยๆจนให้มันยาวๆไปจนได้นะครับ ก็สนุกดีเนาะอย่าลืมเข้ามาโหวตกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เทศกาลนี้จะมาประมาณวันที่ ยี่สิบ นะเดี๋ยวถ้าเกิดผมรู้วันแน่ๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ ทุกคนอย่าลืมช่วยคอมเมนต์นะว่าคิดว่าใครจะมามากที่สุดนะเอาจริงผมลืมบอกของผมไปเหมือนกันนี่นะถ้าเอาว่าผมคิดว่าใครมามากที่สุดสามตำแหน่งเหรอเอาแบบถ้าเลือกตำแหน่งเดียวใช่ไหมที่ผมพูดกับเพื่อนๆไปเมื่อกี้เอาถ้าเกิดสมมุติว่าเอาตำแหน่งเดียวที่คิดว่าแบบการันตีมาก็ต้องเป็นวีนี้ ตรงกลางก็โรดี้ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ อันนี้แน่นอน ส่วนกองหลังผมก็คิดว่าฟานไดนะ ถ้าเอาแบบตำแหน่งกับตัวเหมือนที่ผมคอมเมนต์ถามเพื่อนๆไปตอนต้นอ่ะลองคอมเมนต์มาดูตำแหน่งกับตัวแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ